พี่พี่ว่าอะไรนะเมื่อกี้นี้
บอกว่างานนี้เนี่ย คนที่อยากให้มาดูที่สุดคือลุงหวัน เพราะว่าจุดเริ่มต้นของความบ้าพลังของไซต์งานของการทำงานอย่างหามรุ่งหามค่ำเนี่ย มันมาจากลุงหวันเลย
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ได้นานนะสมัยก่อนก็ไม่เคยรู้จักรู้จักลุงหวันนะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรแกพอหลังจากแกตายไปก็เริ่ม ไปดูงานแกดูงานเก่าแกดูสิ่งที่แกพูดที่ยังหลงเหลือไว้ใน YouTube อะนะ จนทนไม่ได้ ต้องไปหาแกที่บ้านดำเคยไปนะแล้วบ้านดำตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีใครไปก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไปเที่ยวเฉยๆวันนั้นไปบ้านดำมาสองปีที่แล้วที่แวะไปหา ANGKRIT อะ
ครับ
แวะไปหาแกไปนั่งสบตาอยู่กับแก ในโกศเก็บกระดูกแก ดูรอบบ้านแกดูดูสิ่งที่ มันเป็นบรรยากาศที่แก ยังคงสิงสถิตอยู่แถวนั้นนะนะแล้วก็นั่งสบตากับแกแล้วก็บอกแกอยู่เสมอ บอกว่าผมไม่ยอมลุงหรอก <laughs> เขาพูดแล้วบอกผมไม่ยอมลุงหรอกผมเห็นแล้วไอ้รูปไอ้ รูปสุดท้ายลุงขึ้นปีนนั่งร้านไปหกเจ็ดเมตรนะนะอายุเจ็ดสิบแปดสิบแล้วยังทำได้ผมยังหนุ่มยังแน่น ไอ้ห่าผมแม่งขี้เกียจชิบหายนะเทียบกับลุง หลังจากนั้นก็บอกตัวเองเป็นต้นมาบอกผมไม่ยอมลุงหรอกผมคุยกับลุงทุกวัน
อืม
อยากให้ลุงหวันมาดู
อืม เมื่อสักครู่ตอนที่เราคุยกันที่คาเทลอะฮะพี่พูดถึงเอ่อเหมือนกับกรอบความคิดอันหนึ่งที่เป็นเหมือนม่านบังตาของทั้งมวลนะพี่อธิบายตรงนั้นให้ผมฟังอีกทีได้ไหมฮะ ที่ว่ากรอบมันเหมือนมันมี concept แล้วเรามองผ่าน moral eye อันเนี้ยฮะ moral eye ในในความเห็นของพี่มันคืออะไรฮะ
คือคนไทยเวลาเราเราเราเข้าใจเรื่อง ความสว่างของปัญญาเนี่ยเรามักจะเชื่อมโยงความสว่างของปัญญาเข้ากับความบริสุทธิ์ของจิต ซึ่งมันแตกต่างจากความสว่างของปัญญาในยุค Enlightenment ในโลกตะวันตก ซึ่ง การสว่างของปัญญาในในยุค Enlightenment จริงๆมันพัฒนามาจากยุคกลางนั่นแหละคือเวลา เวลาเราเข้าไปในโบสถ์วิหารเราเห็นความสว่างวาบของแสงที่มันผ่านกระจกสเตนกลาสมา มันทำให้เกิดความสว่างและก็ความสงบของจิตใจภายในแต่พวก Enlightenment เนี่ยปลิ้นมันออกมา ให้มันกลายเป็นการเห็นความสว่างวาบและความหวัง ของโลกภายนอกไม่ใช่โลกภายใน และตรงนั้นน่ะมันเป็น logic มันเป็นตรรกะตรรกะของการเห็นในโลกตะวันตก ขณะที่สังคมไทยเนี่ยเราเชื่อมโยงการสว่างวาบของปัญญาเข้ากับความคิดของการบรรลุธรรมในแบบพุทธเถรวาทเพราะฉะนั้นเราก็จะหมกมุ่นอยู่กับการสว่างวาบภายใน ผ่านการปฏิบัติ ไม่ว่าปฏิบัติในมิติทางศาสนาหรือหรือศิลปินที่ซีโรราบไม่ใช่ที่ ที่เชื่อในความคิดแบบนี้เนี่ยก็จะปฏิบัติตนในสตูดิโอของตนเนี่ยเพื่อให้เห็นความสว่างวาบภายใน ดังนั้นวิธีคิดแบบนี้อ่ะมันก็ทำให้เกิดสายตาคู่หนึ่ง ที่มักจะไม่เห็นความเป็นจริงทางสังคมภายนอก และก็ไม่ให้ความสำคัญมันเท่ากับการบรรลุธรรมหรือการหลุดพ้นภายใน
อืม
นะไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสายตาแห่งจริยธรรมแห่งสายตาแห่งศีลธรรมที่ถ้าไม่ระวังเนี่ยเราจะใช้สายตาคู่นี้ในการตัดสินผู้อื่น แล้วจะมองผู้อื่นเนี่ยด้อยค่ากว่าเรา นะไม่เสมอเราไม่เท่ากับเรา ไม่ว่าในระนาบของศีลธรรมหรือศิลปะก็ตามเรารู้สึกว่าเฮ้ยมึงไปไปไปฝึกฝนไปบำเพ็ญพจน์ไปบำเพ็ญเพียรมาซะก่อนถึงจะเข้าใจงานศิลปะของกูมึงไม่เข้าใจโลกภายนอกเหมือนกับที่กูเข้าใจหรอกเพราะกูเนี่ยบรรลุธรรม เพราะความคิดของสายตาคู่นี้แหละ
ศีลธรรมมันจำเป็นไหมฮะเกี่ยวกับงานศิลปะ ในการทำงานศิลปะ
ไม่เห็นมีศิลปินคนไหนแม่งมีศีลธรรมสักคน ถามมันจำเป็นไหมล่ะ
อืม อ๋อ เพราะฉะนั้น concept เกี่ยวกับศิลปะคือความจริงความดีแล้วก็ความงามอันเนี้ย
ศิลปะมันมีหน้าที่ ที่หนึ่งก็คือมันไม่มีความจำเป็นต้องพูดเรื่องศีลธรรม
Say hello to the artist.